อากาศสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกทุกท่านครับ เช้าของวันจันทร์ครับมื้อนี้ จันทร์ที่ 24 ครับ กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มาพบมาเจอกัน ครับเช้านี้ นะครับบรรยากาศดีนะครับ FC ท้องฟ้า นี่ครับท้องฟ้าบรรยากาศช่วงเช้าๆครับแอดวิไลกลับมาจากบ้านสวนนะครับเมื่อคืนนี้ไปนอนบ้านสวน ครับยางไม่ได้กรีดนะครับเมื่อคืนนี้ตามปกติก็กรีดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ลมกระโชกแรง นะครับก็เลยบอกกรีดนะครับเมื่อคืนนี้ก็เลยหยุดพักไป นะครับ มาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับก่อนจะไปทำธุระปะปังครับมื้อนี้มีธุระนะครับเพราะว่าแม่บ้าน จะไปอบรม กลุ่มเลี้ยงโคกระบือนะครับ ทางเกษตรอำเภอนะครับจะได้พาแม่บ้านไปอบรมนะครับ ก่อนจะไปทำธุระปะปังนะครับกะ มีตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องนะครับ มือนี้ได้มาแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC ก็ถามหากันอยู่ สำหรับซองจาก FC นะครับหวยซองเพิ่งได้มางวดแรกครับงวดที่ผ่านมานะครับ แอดวิไลถาจำว่าผิดนะครับลงให้วันที่10นะครับลงให้วันที่10นะครับวิ่งมาเม็ดเดียว ล่างนะครับแตก50ตรงๆครับงวดนี้ได้มาแล้วจะเป็นตัวใด นะครับคุณพ่อคุณแม่รอคอยติดตามกันเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ เช้านี้ก็ขอให้เป็นเช้าที่สดใสเป็นเช้าวันเริ่มแรกการทำงานของมนุษย์เงินเดือนกันนะครับ ขอให้เป็นเช้าที่สดใส นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ใส่รถใส่ถนน นะครับก็ขอให้เดินทางนะครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ นะครับอาจารย์ใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ ที่ติดตามทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เอาแอดวิไลกับบ่มีอีหยังหลายนะครับนอกจากหาแนวทางตัวเลขนะครับจากสำนักต่างๆนะครับมีเก่ามีใหม่สลับขับเข้ากันไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ เข้ามาเข้าชอบสำนักใดเข้ากัดจังตามกับบ่มักกับปล่อยผ่าน เรื่องของตัวเลขแนวทาง ครับมีเขามีรุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ มีเขามีรุดเป็นเรื่องของธรรมดา การนำเสนอของแอดวิไลนะครับการนำเสนอเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เฮาก็พิจารณาเอานะครับมักชอบเฮาก็จังตาม เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ก็มี FC นะครับโทรเข้ามาถามอยู่นะครับว่า ซองจากมหาชัยหรือว่าซองโชคมงคล พอวิไลงวดนี้จะได้บอนะครับแอดวิไลก็ได้โทรไปหาเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นก็ว่าจะพิจารณาก่อนนะครับ ได้บ่ได้จังใดกับบ่ท่านได้ฟันธง 100% นะครับ จังใดก็รอติดตามกันไปนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศหน้าบ้านนะครับนี่ต้นผักหวาน พ่อได้กินนะครับคุณพ่อคุณแม่ต้นผักหวานปลา ครับแอดวิไลนำมาปลูกไว้นะครับนี่ก็แม่นต้นผักหวานคือกัน นะครับผักหวานป่านะครับ แล้วก็มีชวนชมด้วยนะครับ พ่อได้กินนะครับคุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้พ่อได้กิน ตอนนี้ก็เสียงเพลงเสียงล่ำจากทางวัดนะครับที่แอดวิไลได้ ไปเตรียมงานซอยงานเพิ่นเมื่อวานนี้นะครับ นี่ก็ต้นผักหวานป่า ครับ แม่บ้านเก็บเมื่อวานนี้เองนะครับกำลังจะแตกยอดใหม่ พอได้กินนะครับต้นผักหวานป่า มีอยู่ 3-4 ต้น นี่ก็เป็นป่าหางนกยูงหนองภูผา เพิ่น ให้ตาเฮ็ดไห้นะครับ เพิ่นอยากเลี้ยงป่าหางนกยูง เขามาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ นี่คือโต๊ะทำงานช่วงเช้ากัน เขามาเบิ่งกันสดๆบรรยากาศนะครับการทำงาน เบื้องหลังการทำงานนะครับ มาเบิ่งกัน ครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับหวยซองจาก FC เพิ่งได้มาครึ่งแรกนะครับสำหรับเจ้านี่นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ แอดวิไลได้นำเสนอฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เพิ่งได้มาเป็นงวดแรกนะครับ หวยซองจาก FC ครับล่างอย่างเดียว5เม็ดเดียวนะครับหลักฐานการลงคลิปครับ ลงให้วันที่10 กุมภาพันธ์ วันนี้เข้ามาเบิ่งกันนะครับได้มาแล้วคือกัน นะครับคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางแป๊บเดียวใส่เวลาบอโดนนะครับ หวยซองจาก FC งวดนี้เป็นงวดที่2นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ งวดนี้เป็นงวดที่2หวยซองจาก FC นะครับ ซึ่งเป็นงวดที่2ที่ได้มานะครับ งวดนี้คือ1 มีนาคม มาเบิ่งกันนะครับย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่ล่างอย่างเดียว งวดที่แล้วได้มา5เม็ดเดียวครับงวดนี้ ได้มาที่7เม็ดเดียวครับคุณพ่อคุณแม่7เม็ดเดียว แคปหน้าจอกันเลยนะครับ7เม็ดเดียว นะครับเบิ้งให้ดีเบิ้งวันที่ให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่7เม็ดเดียว หวยซองจาก FC นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่ นะครับ ให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่เลยนะครับ นี่ของเก่าของใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ เบิ้งให้ดีเบิ้งวันที่ให้ดีนะครับ งวดที่แล้วลงให้วันที่ ลงให้วันที่10นะครับ งวดนี้นะครับแอดวิไลลงให้วันที่ มื้อนี้วันที่24นะครับ ลงให้วันที่24กพ68นี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับ งวดนี้ได้7เม็ดเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่7เม็ดเดียว งวดที่ผ่านมาได้5แตก50นะครับงวดนี้7เม็ดเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นะครับของเก่าของใหม่นะครับ สำหรับเช้านี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดเอามารอติดตามกัน อายุดีมีแห้งร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีครับ